อันตรายภายในโรงเรียน สิ่งที่ทำให้เกิดอันตรายภายในโรงเรียน อุปกรณ์ที่เป็นของแหลมคม เช่น มีด คัตเตอร์ กรรไกร ดินสอปลายแหลม และวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เรียนวิชางานการเกษตร เช่น จอบ เสียม ส้อมพรวน เป็นต้น อันตรายภายในโรงเรียน จากเครื่องเล่นต่างๆ เช่น ชิงช้า หรือไม้กระดก เป็นต้น อันตรายภายในโรงเรียนในข้อต่อไป เรื่องของเศษวัสดุต่างๆ ที่อาจก่อให้เกิดอันตราย เช่น ไม้เสียบลูกชิ้น เศษแก้วแตกที่อาจตกอยู่ที่พื้นหรือพื้นสนาม อันตรายภายในโรงเรียนในข้อต่อไป ของร้อน เช่น ชามใส่อาหารร้อน กาต้มน้ำร้อนๆ เป็นต้น อันตรายภายในโรงเรียน บริเวณที่รก มุมอับชื้น บริเวณซอกตึก ซึ่งอาจมีสัตว์หรือแมลงมีพิษอาศัยอยู่ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ รวมทั้งเครื่องมือและอุปกรณ์ที่มีความร้อน น้ำยาและสารเคมีต่างๆ เช่น น้ำยาถูพื้น น้ำยาล้างห้องน้ำ เป็นต้น การป้องกันอันตรายภายในโรงเรียนมีวิธีปฏิบัติดังนี้ ไม่วิ่งแข่งขึ้นลงบันได ไม่ปีนป่ายราวบันได และไม่เล่นกันขณะเดินขึ้นลงบันได ถ้ามีฝนตก พื้นเปียกหรือบันไดทางขึ้นหรือลงลื่น ต้องเดินด้วยความระมัดระวัง ไม่วิ่งเล่นกันในบริเวณที่มีพื้นลื่นหรือเปียกน้ำ ไม่ปีนป่ายขึ้นไปเล่นบนต้นไม้หรือบนที่สูงๆ การป้องกันอันตรายภายในโรงเรียนในข้อต่อไป ใช้ของมีคม เช่น กบ หรือมีดเหลาดินสอ ด้วยความระมัดระวัง และเมื่อใช้แล้วต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ไม่เดินเท้าเปล่า และไม่ทิ้งของแหลมคม เช่น ไม้เสียบลูกชิ้น ลงในสนามหรือทางเดิน เพราะอาจเดินเหยียบทำให้ถูกของแหลมคมนั้นทิ่มตำได้ ไม่นำของแหลมคม เช่นมีดหรือไม้แหลมมาเล่นกัน เพราะอาจทำให้เกิดอันตรายได้ การป้องกันอันตรายภายในโรงเรียนในข้อต่อไป เมื่อยกของร้อน เช่น ชามก๋วยเตี๋ยว ต้องยกด้วยความระมัดระวัง เพื่อไม่ให้หกและไปชนกับคนอื่น ไม่เข้าไปอยู่ในที่รกและมุมอับชื้น หรือตามซอกตึก เพราะอาจจะถูกแมลงหรือสัตว์มีพิษกัดต่อย ไม่ลงไปเล่นน้ำในสระหรือบ่อน้ำ เพราะอาจจะจมน้ำได้ สังเกตและปฏิบัติตนตามเครื่องหมายป้องกันอันตราย และสัญญาณเตือนภัย หรือข้อความเตือนภัยต่างๆ เช่น บริเวณโรงเรียนที่มีการก่อสร้าง จะมีป้ายเตือนภัยว่าห้ามเข้าเขตก่อสร้าง เพราะถ้าเข้าไปในบริเวณที่ก่อสร้าง อาจทำให้เกิดได้รับอันตรายได้ การปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน ไม่ประมาท และใช้ความระมัดระวังในการทำกิจกรรมต่างๆ จะช่วยให้ใช้ชีวิตในโรงเรียนได้อย่างปลอดภัย ถ้านักเรียนไม่เข้าใจให้ย้อนไปดูคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านและงานที่ค้างไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปขณะเรียนให้ครูคนละ1ภาพนะคะ แล้วก็ขอให้นักเรียนทุกคนรักษาสุขภาพนะคะให้ดี เดี๋ยวเราเจอกันภายในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ